เคยไหมครับ ออกกำลังกายหรือนั่งทำงานแล้วคุณปวดบ่ากดยังไงก็ไม่หาย ไปนวดก็เสียเวลาแล้วก็ต้องใช้ตังค์ด้วย อย่างน้อยชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ถูกต้องไหมครับ แล้วนวดชั่วโมงเดียวไหม ไม่ นั่นคือประเด็นหนึ่งที่ผมมีสินค้ามานำเสนอ <laughs> ไม่ใช่สินค้าหรอกครับ คือด้วยความที่ว่าเราออกกำลังกายแล้วก็ทำงานค่อนข้างหักโหมปวดบ่าปวดขา สตาร์ทเครื่องแบบใหม่ตอนนี้ ทุกครั้งเลยนะ ที่อัดคลิป รถมันจะต้องสตาร์ท เดี๋ยวรอแป๊บ เราก็เลยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งตัวนี้ครับ เป็น เครื่องมือช่วยนวดนะครับ มันก็อารมณ์ประมาณนวดแหละนะ ก็เขย่าสั่นก็ลดการเจ็บปวดได้เบื้องต้นเลย ชื่อ Hand Massage ก็คือเครื่องนวดมือนะ เป็นยี่ห้อของ APTONIA อ่ะดู ยี่ห้อของ APTONIA เป็นระบบสั่นนะครับ ชาร์จแบต มีสายชาร์จเป็น USB นะครับ ขาสามขานี้มันคือมันจะสั่นตึ๊ดๆๆๆๆนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ ชาร์จแบตได้ ปิดเปิดตรงนี้ข้างบนเห็นไหม ปิดเปิดตรงนี้ เวลาใช้เห็นไหมครับ กดตรงที่ปวดนะครับ กดตรงเอวได้ กดตรงบ่าตรงไหล่ได้นะครับผม ตรงนี้ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีสินค้าตัวนี้ครับ นี่เป็นเครื่องมือ เป็น hand massage แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือในการใช้ในนี้ แล้วก็มีสายชาร์จแค่นั้นนะครับ สายชาร์จเป็นสายชาร์จ USB Type A หัวเล็กนะ mini USB หัวเล็กนะ มันไม่ใช่ USB-C ผมก็คาดหวังว่ามันจะเป็น USB-C แต่มันไม่ใช่เนาะ นี่คือแกะกล่องออกมาแล้ว เดี๋ยวหัวอยู่ตรงไหน นี่เป็นแบบนี้คือนี่คือปุ่มปิดเปิดนะครับ ยี่ห้อ APTONIA ก็จะมีสามขานะครับ อันนี้ขาอันใหญ่ ขาเล็กและขาอันกลาง เวลาทำงานขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมง เวลาในการชาร์จ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ความถี่ในการสั่นสะเทือน สั่นสะเทือน เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ กำลังกระแสไฟฟ้า USB ห้า โวลต์นะครับ กระแสสลับ ศูนย์จุดหก แอมป์ แบตเป็นลิเธียมไอออนชนิดชาร์จไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม โอเค ผ่าน ทีนี้วิธีการใช้นะครับ ก็แค่กดปุ่มค้างไว้แล้วมันก็จะสั่น อ่า พอสั่นปุ๊บเสร็จแล้วก็กดตามจุดที่เรา อยากนวดนะครับ โอ้ยสั่น สั่นแรงมากนะครับ แต่มันก็ผ่อนคลายสบาย สามารถเลื่อนไปได้นะครับ แนะนำให้สวมเสื้อผ้านะครับ เวลากดแล้วสไลด์ไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ หน้าหลังให้มันอยู่บนผ้ามันจะไปได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้ามันอยู่บนผิวหนังเราเลย เขาเรียกว่าสไลด์ไปยากครับผม ก็คือมันจะติด มันจะหนืด มันไม่ มันไม่ลื่นนะครับ ถ้ากับผิวหนังโดยตรงมันเหมาะในการกดลงไปแบบนี้ครับผม กดนะ เหมาะในการกด ได้ยินไหมครับ เออ เนี่ย มันจะสั่นแบบ ได้ยินเนาะ แอบบอกเลยว่ามันมันฟินมาก เนี่ยผมชอบนวดตรงท้ายทอย หรือใครปวดเอวใช่ไหมครับ นวดตรงเอวได้ กดตรง ด้านหลังตรงเอวแล้วก็เลื่อนสไลด์ไปซ้ายขวาหน้าหลัง เลื่อนลง นี่ซื้อมาสองเดือนแล้ว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดี ดีเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ดีดีมากๆ ไม่ใช่ดีเยี่ยมเยี่ยม ดีมากๆ เวลาปิดเห็นไหมครับ ปิดนี่คือหยุด เวลาสารเปิดนะครับ กดปุ่มลงไปปั๊บ อ่าถ้าวางบนพื้น เนี่ยเห็นไหมมันเสียงดังเลยนะ ไม่แนะนำให้วางกับพื้นแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับ เพราะมันเครื่องมันจะเสียหาย ได้ยินไหม เนี่ย กด ตามจุด อันนี้ อันนี้ชนกับกระดูกเรานะ เห็นไหม ควรไปที่ตรงมีเนื้อนะ มีกล้ามเนื้อ ดีเลยเห็นไหม หัวไหล่ มันเป็นสามง่ามเนาะ มันก็จะแบบลงล็อกกับกล้ามเนื้อตรงหัวไหล่พอดีเลย หาซื้อได้ที่ Decathlon นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ผมยัง ผมลืมแจ้งราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะ ใช้คุ้มระยะยาวเลยอะ แค่กดลงตรงนี้ แล้วก็ สไลด์ขึ้นลง มันก็จะไปโดนกล้ามเนื้อที่แบบตึงๆอ่ะ มันจะรู้สึกฟินมาก แล้วก็กดนะครับ พอเราไปวางปุ๊บ แล้วก็กดลงนิดนึง ใครจะกดแรงก็ได้นะ ก็เน้นตามจุดที่เราแบบเจ็บอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อที่เราเจ็บ ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องไปซื้อเลย แต่ว่าถ้าคุณไม่มีเวลา ถ้าคุณเจ็บแล้วก็ไม่อยากออกจากบ้านนะครับ ปวดเมื่อยไม่ใช่เจ็บเนาะ ปวดเมื่อยแล้วคุณไม่อยากออกจากบ้าน คุณไม่มีเวลาด้วยนะครับ แล้วคุณอยากได้ผู้ช่วยแบบนี้ โดยคุณทำเอง ผมแนะนำตัวนี้เลย นะครับ ชื่อ APTONIA Hand Massage ของ Decathlon ไปหาซื้อได้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท เราเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวบ้าง อันนี้คือ รีวิวกันให้เห็นชัดๆเลยว่าเราใช้จริงมันเป็นแบบไหน ช่วยได้เยอะมากน้อยแค่ไหน ผมว่าดีนะครับ ดีกว่าสินค้าบางตัวที่ ราคาแพงกว่านี้ เออ แล้วมันมันใหญ่เทอะทะเนาะ อันนี้ผมก็พกไปที่ทำงานด้วย เวลาเราทำงานตอน เพราะผมเข้าดึกเนาะ มันก็นั่งเมื่อยกับหน้าคอมผมก็จะใช้ตัวเนี้ย บางช่วงที่เราปวดเมื่อยแล้วก็กด กดตรงบ่าตรงไหล่ตรงเนี้ย ช่วยนวด มันก็ ผ่อนคลายได้เยอะเลยนะครับ แนะนำมีติดบ้านไว้หรือติดโต๊ะทำงานนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่ากาแฟคุณเท่าไหร่ไปแล้วนะ อันนี้แค่ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วทำให้คุณ ไม่เมื่อย เรียกว่าผ่อนคลาย ต้องใช้คำว่าผ่อนคลายได้ นะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ ลืมบอกไป ถ้าคุณออกไป camping ออกไปเที่ยว อย่าลืมพกไปด้วยนะ เพราะว่าคุณขับรถเมื่อยแน่นอน ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าเมื่อยแล้วควรมีเจ้าตัวนี้สามง่ามเนี้ยไว้นวดตอนที่คุณนอนที่เต็นท์ แล้วเจอกันสาย camping เย้